เฮ้ย มาแล้ว ulti สุดโหด เฮ้ย ทันซ้ำ เออโคเรเตวาริดา <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gundam Battle Mobile อีกแล้ว ส่วนหุ่นที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ก็คือหุ่นที่เราดองเอาไว้ตั้งนานแสนนานแล้วก็คือ Gundam Zabanya นั่นเองนะฮะ ของ Lockon stratos เป็น Final Battle Version ตัวนี้เราอยู่ใน ไอ ดี ตอนนี้นะนะ ตอนนี้เลยเราอยู่ใน ไอ ดี ของเพื่อนผม ซึ่งก็คือเพื่อนผมอะ่ะมันชอบไปตัว Lockon มากเลยก็เลยปลดขั้นห้ามาให้ แต่ทีนี้ผมเลยบอกเออเดี๋ยวกูมารีวิวเดี๋ยวกูมารีวิวกูขโมยเลยอะไรอย่างนี้ ขั้นก็จะเป็นขั้นห้าก็จะมีการเปลี่ยน ulti อะไรเรียบร้อยแล้ว เอออย่าเสียเวลาเลยเรารีบไปดู skill ของมันกันเลยดีกว่า
剣を収めるつもりはないのですよね。
บอกกันว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นสายปืนแบบขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะเล่นตัวนี้ได้ขัดใจใครหลายๆคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่เอ่อการใช้ skill ของมันก็จะมียิง ยิงสามนัดรวดได้นะฮะเหมือนได้พวก double O อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีด้านหลังยิง นี่ นี่
勝敗を決めるのはスピード。
ส่วน skill หนึ่งก็จะเป็นการ
敵の増援に包囲される。
ปล่อยไปเลยปล่อยเอ่อ rifle bit ออกไปเป็นเป็นแบบเป็นโล่
勝敗を決めるのはスピードです。
แล้วก็มี
敵の増援に包囲される前。
ด้านหลัง ด้านหลังสามารถยิงออกมาเป็นแบบกระจายได้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนี่ปิ้ว
剣を収めるつもりはない。
ปิ้วอย่างนี้เอาไว้ดีดหนีเฉยๆ
どうやら最後まで
แล้วก็
剣を収めるつもりはないの。
skill สอง ถ้ากดแบบปกติก็จะเป็นการส่งโล่ให้กับตัวเราเองฮะ แต่ว่าถ้าด้านถ้าด้านหลังมันจะส่งให้เพื่อน แต่ถ้าเรากดค้างจนถึงหลอดมันขึ้น max มันจะสามารถรวมมาเป็น full burst ได้
勝敗を決めるのはスピードです。
ส่วนตีธรรมดาตัวนี้จะไม่มีนะ
敵の増援に包囲される前。
มันจะเป็นแค่การส่ง rifle bit ส่วนด้านหลังก็จะเป็น missile บลึมบลึม
どうやら最後まで
เดี๋ยวเรามาดูกันที่
剣を収める
combo ของมันเลยดีกว่า ถ้าจำไม่ผิด combo มันมียิงยิงแล้วก็ เรียกเอ่อแล้วกด skill หนึ่งมันจะเรียกไอ้ rifle bit ออกมา นะยิงยิงด้านหลัง ยิง เนี่ย มันได้หมดนะฮะตัวยิงสามารถใช้กับทั้งหมดแบบอาวุธทั้งหมดได้ก็เนี่ยยิงยิงด้านหลังยิงยิงยิงด้านหลัง หรือว่าจะ ยิงยิงยิงด้านหลัง skill ตีปกติเราสามารถส่งเอ่อ rifle bit ออกไปได้ด้วยแต่ถ้าเรา ถ้าเราเนี่ยถ้าอย่างนี้มันจะถ้าเราถ้าเราปล่อย skill ที่มันเป็น rifle bridge แบบออกไปกันแล้วอ่ะเราจะไม่สามารถกด skill ที่เป็น rifle bridge อันอื่นได้เช่นสมมติว่าอ่ะผมปล่อยในพวกนี้ไปละ แต่ผมไม่สามารถกดยิงเอ่อ skill หนึ่งได้มันจะเป็นแค่ยิงปกติอย่างนี้เฉยๆเอ่อ ยิงและเรียกโล่อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน combo เหมือนกันส่วน ulti ก็คืออันนี้คือ ulti ของปลดขั้นสี่นะฮะ ulti ก็จะเป็นประมาณนี้ ย่า ulti ขั้นสี่หล่อจริงกระโดดขึ้นไปแล้วก็ใช้เอ่อ full burst เหมือนในเรื่องเลย ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอะผมขอเรียกมัน full burst แล้วกันนะ ชินปากมากกว่าไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเล่นตัวนี้ออกมาได้เฮิร์ดแค่ไหนกันเลยดีกว่า โอเคส่วนทีมที่เราจะเอาไปก็จะมี Gundam Zabanya ฮารูทเอลควอนต้าแล้วก็ดับเบิลโอควอนต้าปกติ ไม่อยากเอาราฟาเอลไปครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ buff เลยจริงๆถ้า buff มาผมก็ว่าน่าจะเล่นอยู่นะตัวมัน ตัวมันน่าจะได้ได้เล่นน่ะได้เล่นน่ะ จริงๆราฟาเอลนี่เป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้งที่ไม่เคยได้รับ buff อะไรเลยอย่าง Zabanya เหมือนมี patch หนึ่ง buff มา ฮารูทนี่คือเปลี่ยน skill เลย แบบเปลี่ยน skill ทั้งตัวเลยส่วนควอนต้าแม่งก็เก่งอยู่แล้ว
俺たちは
พวกเราคือ Celestial Being อืมไปเลย
ソレスタルビーイング。
นี่แน่อืมอืมอืม rifle bridge
それじゃあな。
missile ยิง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  ชาร์จโล่รอเลย เฮ้ยด้านหลังยิงอืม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  เฮ้ยอืมโดนหน่อยนึง ตัวนี้ต้องรักษาระยะแล้วก็ยิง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  missile ด้วยอือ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 
乱れ打つぜ。
จะซองไปหมดเลยอู้เชีย <laughs> กดกัน เฮ้ยอืมอ้าวพอมาเสร็จปุ๊บเราก็ตัดแท็กหนี อืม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  นี่
やるしかねえだろ。
โอ้ย missile แล้วก็ยิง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 
乱れ打つぜ。
สบัญญาไม่ต้องทำอะไรนะฮะแล้วก็ยืนยิง ยืนยิงอย่างเดียวจะส่องให้หมดเลย ส่องอย่างเดียวไม่ยิงด้วยกูอะรุ่นนี้ กดกัน ฮึบอ้าวลืมไปมีโล่รอบตัวกดกันทำไม ฮึบ
それじゃあな。
นี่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  นี่นี่นี่ ไอ้ไอ้ไอ้
乱れ打つぜ。
ไอ้ดาเรสเต้ <laughs> มันจะได้แต่ dialogue เดียวแล้วไงวะ เฮ้ยมาแล้ว ulti สุดโหด เฮ้ย
トランザム。
ทันซ้ำ
全力で狙い撃
เออโหเดเตวาลิดา
くそったれ
โอ้ย
けどまだ。お前の鈍さは筋金入りだな。
อันติเมื่อกี้นี่เอามาจากไอ้นี่ดิ dialogue มันเอาผมเอามาจากไอ้เกม เอส ดี Gundam อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ว่าสวัสยามาแล้วก็แบบบินขึ้นฟ้าแล้วมันก็บอกโกเรเตลอาริดาแล้วมันก็ยิงเลยเหี้ย
これで終わり。
<laughs> อืม
それじゃあな。
นี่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 แน่ เฮ้ย เออ
お前の鈍さは筋金入りだな。
นี่สุดหล่อจัด จริงๆตัวละคร Lockon ผมก็ชอบนะ
やるしかねえだろ。
ผมชอบเสียงพากย์อะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่แม่งแบบฟังแล้วเหมือนผู้ชายที่แบบแม่งเป็นผู้ชายที่โคตรเซ็กซี่เลยอะไรอย่างเงี้ย เออหรือผมเกย์ ชาร์จนะเดี๋ยวไปอัดใส่หน้ามันเฮ้ยกัน
遅い遅い。
ฮึบ อืมโอ้โซยโอ้โซย
お前の鈍さは筋金入りだな。
ไม่ ผมว่าสมบัติย่าแม่งมันดีว่ะ พูดถึงว่าถ้าแบบมีมีแบบตัว Attack โหดๆนะสบัญญาแม่งซับอย่างเฮิร์ดอะ เอาวันแลนเน็กเซียโอ้โหโคตรคิดถึงเลย ตัวแม่ง น่ารีวิวแต่ว่าผมว่าน่าจะ แบบถ้าถ้าจะรีวิวเดี๋ยวมันโอต่อๆกันหลายๆคลิปผมว่าน่าจะเบื่อ แต่ฮารุนี่น่าจะมาแน่ๆเพราะว่า เออไอดีเพื่อนมันเก่งดี ปลดมาสักขั้นห้าอะไรเงี้ยไม่บอกนะว่าไอ้โมบิอุสที่ผมปลดมา คือผมกับเพื่อนเล่น แบบเล่นคนละสไตล์กันเพราะมันมันจะเกื้อกูลกันได้ เพราะว่าอย่างเพื่อนผมถ้า อ่ะถ้าสมมุติว่ามันเล่น sup ตัวหนึ่งผมจะเล่น attack ตัวหนึ่งถ้ามันเล่น attack ผมจะเล่น sup ตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ ผมว่ามันมีประโยชน์นะการที่ทำอะไรแบบนี้เพราะว่าดึงเป้าไปหาศัตรูเอ้ยแบบดึงเป้าไปหาเพื่อนเราคนหนึ่งจะดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่แม่งก็นั่นแหละ แม่งก็เล็งสบัญญากันไม่รู้เป็นโรคเลย ทั้งที่ตัวมันโคตรเก่ง
俺たちは
พวกเราคือ
ソレスタルビーイング。
Celestial Being นี่มันจะไม่ได้ยินไอ้ dialogue เปิดอันใหม่เลยไอ้แบบอีกอันนึงเลยฮะ
でも有利な状況を。
เฮ้ย ไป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  เล่นสปัญญาต้องรู้จักการตัดแท็กนะ ตัวนี้จะโหดมากถ้าเราทำเป็น
くそったれ
โอ้เฮ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้ผมโง่เองอะ
けどまだだぜ。
พุ่งมาสิจ๊ะ มาเลย
やるしかねえだろ。
อืม โอเค อึ๊บ อึ๊บ ซับมหาปลัยกูซับมหาปลัยเว้ย กัดกันแม่งเอ้ย
くそったれ
เสือกเปลี่ยนเป้าไม่ทัน
けどまだだぜ。
มึงโดนกูแน่ทะลุไปจ้าโอ้ไม่ทัน
考えるのは後だ。
เออ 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 โอเค ต้องกด skill นี้ ฮึบ นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่
乱れ打つぜ。
อีดาริวเซเซ่ <laughs> ลาดหน้าด้านๆนี้เลย ทำไมเพื่อนผมดูเล่นไม่เก่งจัง ฮึบ อืม ไม่โดน เร็วเกินหุ่นมัน เอ้าผมยิงเพื่อนตาย
お前の鈍さは筋金入りだな。遅い遅い。
โอ้สวยโอ้สวย เฮ้ยเท่านี้ก็จบลงแล้วสินะ <laughs> เบียวแตก
やるしかねえだろ。
<laughs> ผมเบียวแตกมาสองคลิปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเออ
諦めるかよ、クソったれが。
ใครจะไปยอมกันเล่าไอ้พวกบ้าเอ้ยอื้ออื้ออื้อไปแล้ว
トランザム。
อืมโซกตาแครไปเลยจ้าเฮ้ยกูก็พุ่งเสียบเลยอย่างงี้ไม่โดนหรอกรู้
やろう。
อย่ารอหน่อยแกอือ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 โอ้ย
やるじゃねえか。
แหมอติผมไม่มาเสียดายจังปึ๊บโอเคผมต้องแปลงร่างหนีแล้วล่ะเจอกันนะน้องอืมอืมอืมโอ้ยเป็นหาแล้วนะหาแล้วโอ้ไม่โดนด้วยโชเฮโอโนชิคาราดาผมนะเออここまでだよสนนะ
人間の命は失えばもう二度と戻りはしない。
โอเคตัวนี้แหละหน้าตามหน่อยฮึบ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 แล้วมันจะโดดหนีใช่ไหมเอาไม่โดดอ้าวโดดโดดไม่โดดเอ๊ะมันเล่นยังไงวะ <laughs> เล่นอะไรของมันวะอ๋อมันจะไปยิงเพื่อนผมเหรอเอ้าแล้วโดนได้ไงวะแปลก
やらせはし、これほどの能力を争いにしか使えないとは。
ฮึบฮึบวาร์ปขึ้นดีดหนีดิไม่ดีดด้วย
無謀だな。
อือโบตนะอืม
よくやっている方だとは思うが。
โอเค
当てられたか。
โอ
損傷が激しい。
้ยเสียงเซนอินโทจินี่หว่าเมื่อกี้
これ以上は無謀か。
อืม
やむを得ん。この戦域から離脱する。
อืม
自己誰人間の命は
อื ม
失えばもう
โอ้ยฉันจะทำให้มนุษย์มีความสุขให้ได้เลยอืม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 เฮ้ย
二度と戻りはしない。当てられたか。
เออวาร์ปดิวะโอเคอย่างน้อยก็แดกเอวไปฮ่าเจอกันฮ่ากูไม่โดนหลอกหรอกฮึมเจอกันนะน้องอืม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 
トランザム。
เฮียแล้วอือ
無謀だな。止める。
อ้าเจอกันนะน้องพี่ตายแล้วล่ะเออ
当てられたか。ここが限界のようだ。申し訳ない。
<laughs> พี่ตายแล้วไอ้น้องเออ <laughs> เดี๋ยวนะโอ้ผมว่านี่ไม่ใช่ความผิดของผมอ่ะ <laughs> ผมเล่นอย่างดีเลยในทุกๆตัวที่ผมเล่นน่ะ damage ผมตั้งสองหมื่นมาแล้วโอ้ด่านนี้ไม่ได้เจอกันนานมากเพราะว่าผมกดแบนด่านนี้ตลอดเลยไม่อยากเล่น ด่านมันอันนี้เกินไป <laughs> ด่านมันแหลกเกินไป นี่สเปคผมว่าเครื่องผมก็ดีนะ เล่นในด่านหานี่แหลกอะ แอล บี Booster ไม่ได้เห็นนานมากตั้งแต่คลิป Full Saber ใช่ไหมมีคนมาคอมเมนต์อยู่น่ารักมาก ก็คอมเมนต์กันเยอะๆแล้วกัน ผมอยากได้
俺たちはソレスタルビーイング。
<laughs> ผมอยากได้รับคอมเมนต์บ้างอะว่าแบบผมเล่นน่าเบื่อเกินไปไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
決めるのはスピード。
ฮึบ
敵の増援に包囲される前に。
นี่ หลบ เฮ้ย ยิงอีกทีนึง โอเค โดนอยู่ ฟาบฟาบอืมอืมอืม เฮ้ย
やるしかねえだろ。
อึ๊บ อือ กลางโล่กลางโล่กลางโล่อืมกูไปส่งให้เพื่อนด้วยเด็กไม่ดี
な
โอ้โอ้โอ้เนอะ เฮ้ย
考えるのは後だ。
เจี๊ยฉีดบีม เฮ้ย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  อืม โอ้ย
クソったれ。
สดจะได้เขียนดมมามาได้สิอืม
どま、お前の鈍さは筋金入りだな。
เมื่อกี้มันโดนอะไรตายวะไม่ทันดูด้วยซ้ำเลยผม เฮ้ย
クソったれ。
โอ้ย อะไรเนี่ย
けどまだだぜ。トランザム全力で狙い撃
โคเรเตวาริดา เออ
諦めるかよ。クソったれが。
อยากจะบอกว่าอันติมันแรงมากนะ ถ้ามันโดนอะ <laughs> แต่นี่ผมยิงไม่โดนอะ โอเค หารุดหารุดเล่นแบบกระดก อืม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 
そこ理屈なんかどうでもいい。
บีคนันโนกเดลไม่ อย่าลืมตาเคตา
やるだけだ。
<laughs> อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมกดเหล็กของซิกมาอืออือ
やろう。
อย่ารอฮาเลลูยาอืม
ハレルヤ。まだだ。
เอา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 
やるじゃねえか。
นี่ผมเข้าฮามารุจังเนี่ยเข้าแล้วนี่วะ อือ
そこだ。
อือ
くらえ。
โซโกตาใคร นี่แหละพลังของ super soldier ไม่ใช่พลังที่จะเบิกทางสู่อนาคตต่างหาก
邪魔をしないで。
<laughs> โอ้ยผมว่าคลิปหน้าได้รีวิวฮารุแน่ๆเลยถ้าจะเบียวเต็มที่ขนาดนี้อึ๊บ
悪いな。見えた。
เฮ้ย ไม่แน่ใครทักมาวะเออ
な、
อ๋อ
ここまでかよ。そんな。
สนนะ
うわ
เธอเนโอ้ย
これほどの能力を
ผีเสื้อแสงจันทร์
争いにしか使えないとは。
อืมผีเสื้อปีกหักอืออือ
損傷が激しい。
กวักกวัก
これ以上は無謀か。
จ้าตายเลยเย้ยไม่น่าลุกขึ้นไปเลย
答えてくれ。お前たちの目的は。
บอกมาที่เธอจุดประสงค์ของพวกนายเออ
俺は戦うために来たわけでは。なめんなよ。
หนาเม้นได้โว้ยเฮียเพื่อนฮึบ กดกัน มาดิปาดเข้ามาดิปาดเข้ามาเออ
そこだ。
ศพกูตาอืมอืมอืมอ๋อเพื่อนเอาเลย ตามสบายฮะเชียร์ ฮึบ
問題はない。
เอ้ยโดนคู่เว้ยมาดิ เฮ้ยเฮ้ยทำไงอ่ะเออเพื่อนกูมาแล้วไงเพื่อนกูมาแล้วแล้วเพื่อนกูมาแล้วไง ตอนนี้ชนะแบบงงๆเลยจริงๆ <laughs> ชนะได้เพราะเพื่อนว่าเพื่อนเก่งดีตานี้ ว่าผมเอาแต่หุ่น sup มา แต่ฮารุเมื่อกี้เล่นมันมาก พอๆกับ Zabanya เลย ต้องดู damage ว่าตัวไหนเยอะกว่า เดี๋ยวผมเช็ค damage กัน โอ้ฮารุเยอะกว่า ไอ้เฮียนี่กูรีวิวตัวอะไรกันแน่ในคลิปนี้ เอลเพื่อนผมติดอันดับร้อยเลยนี่หว่า เก่งจัด โอเคก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ Gundam Zabanya ในวันนี้ ผมยังยืนยันคำเดิม และเป็นคำที่ผมพูดกับเพื่อนผมประจำว่า ไอ้เหี้ยหุ่นตัวไหนก็เล่นได้ทั้งนั้นนะไม่ว่ามันจะเป็นหุ่นฮาอะไรก็ตามอ่ะขอแค่มึงเก่งมันก็เล่นได้ทุกตัวแหละแล้วแล้วต้องเบียวแล้วต้องชอบมันด้วย ถ้าดูอย่าง Zabanya ดิจริงๆผมสามารถเลือกเล่นตัวอื่นเช่น X เช่นอะไรก็ได้เพราะมันก็เป็นหุ่นยิงเหมือนกันนะ แต่ทำไมผมยังยังรู้สึกว่าอยากเอา Zabanya มารีวิวก็เพราะว่ามันเท่ไง ผมเนี่ยผมว่าคนที่เล่นเกมนี้ส่วนใหญ่อะแบบเอาตรงๆนะผมไม่อยากจะพาดพิงใครหรอกแต่ community ของพวกเขาค่อนข้างที่จะแบบเอ้ยอะไรวะตัว meta กูเล่นแต่ตัว meta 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 แบบทำทำตามๆกันอะตัวไหนแม่ง meta แม่งกูเล่นหมดอะคือ ตัวหน้าตาแบบตัวหน้าตาทุเรศแล้วก็แบบเก่งเนี่ย เอ่อนั่นแหละมันก็จะเล่นกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ตัวเก่งๆนี่เลยแบบตัวเก่งๆมันจะต้องมามากับตัวที่แบบ แม่งไม่เท่มันไม่ใช่ตัวที่เราเบียวอะอย่างล่าสุด Strike Freedom ผม buff มาแล้วถามหน่อยว่าตอนนี้มันมีคนเล่นไหมแล้วมันก็แบบว่าไปเล่นตัวอื่นกัน ตัวอื่นที่มันแม่นกว่านี้ใส่กันดั้มนะเพิ่ง buff มาเพเนโลเป้เพิ่ง up แม่งไม่มีใครเล่นกันสักคนเลย โอเคผมบ่นแค่นี้ <laughs> เหมือนบ่นมากกว่านะ เหมือนจะไม่ได้มารีวิวแล้วแต่ผมยังยืนยันคำเดิมว่าชอบตัวไหนแล้วก็เล่นตัวนั้นนะฮะ แบบอย่าอย่าเอาความเก่งมาเป็นตัวตัดสินในการเล่นหุ่นตัวนั้นๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กด sub กันด้วยผมอยากปั้นได้ถึงพัน sub นะนั่นคือความฝันของชีวิตผม ก็เป็น <laughs> จะว่าไงดีผมก็เป็นแค่แบบคนที่เล่นเกมแล้วอยากจะแบบเอาฝีมือที่ตัวเองเล่นเกมนี้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดู แล้วก็อยากให้ทุกคนดูว่าเอ้ย ผมอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแต่ว่าผมแค่อยากจะให้ทุกคนดูเฉยๆก็ไม่มีแล้วล่ะไปละบ๊ายบายโอ้จริงเอวเลยเต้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 ปัญญาอ่อนเลย